สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ และอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ ทุกท่านนะครับผม อันนี้ผมพานชัย หนุ่มนครพนม นะครับ ได้มารีวิวนะครับการต่อนกของผม นะครับ วันนี้เพิ่งกลับมาจากต่อนกครับผม วันอาทิตย์วันหยุดนะครับ วันนี้ที่พัทยาลมแรงมากนะครับ นกต่อ ร้องดีนะครับ แต่นกป่าไม่ค่อยสู้นะครับ วันนี้ลมแรงมากเลย นี่ครับ นกต่อผมนะครับ เจ้าโชคดี นะครับ จะเป็นนกหนึ่งกุก เสียงเล็กไปกลางตัวนี้คาลมจัด นะครับ อายุกงก็นานแล้วครับ อายุกงก็ ประมาณ สามปีแล้วครับตัวนี้ นะครับเฉลยนี้ไม่ต้องพูดถึง นะครับ ได้เฉลยมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้ได้สองตัว นะครับ ได้ ปลา สองกุก คูอ่าง ตัวหนึ่ง นะครับ อีกตัวหนึ่งได้มาจากป่าลิวตัน นะครับ แต่ยังไม่ได้ยินเสียง นะครับ นี่ครับ เพราะป่านี้จะมีหลิวตันเสียงเล็กคาลมนะครับ แต่ตัวนี้มันเข้ามาแบบไม่ได้ยินเสียง นะครับ ได้มาสองตัววันนี้นะครับ ไปต่อตรงเส้น ถนนสามสามหนึ่งนะครับ เส้นไปกิโลสิบสัตหีบ นะครับ ถ้านกป่าสู้นะครับ ก็น่าจะได้เยอะอยู่วันนี้นะครับ นี่ครับดูนกต่อผม เจ้าโชคดี นะครับ จะเป็นนกเสียงเล็กไปกลางนะครับ คาลมจัดนะครับ ทุกวันนี้ผมจะต่อแบบไม่ใส่ใบไม้ นะครับ จะไม่แซมใบไม้เลยนะครับ ทุกวันนี้จะเอาแบบโล้นๆเลย นะครับ แต่นกป่าก็เข้าดีนะครับ ไม่แซมเลยนะครับ ทุกวันนี้ ครับผมนี่ไม้เศร้านะครับ ใช้ไม้เศร้าแล้วทุกวันนี้นะครับ ไม่ได้ปีนแบบเมื่อก่อน นะครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่พัทยาเขาว่า โอ้ เราไม่ต้องไปแซมใบมงใบไม้หรอก เอาแบบโล้นๆเลย ผมก็ลองลองลองแบบโล้นๆดู เออ นกมันก็ติดดีครับ แบบโล้นๆนี่ครับ ก็ได้มาสองตัววันนี้ นะครับ เป็นผลงานเจ้าโชคดีนะครับ ตัวนี้ จะเป็นนกอายุกงสามปีแล้วครับ เฉลยก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เยอะมากแล้วนะครับผม โอเคครับผม ผมก็มารีวิวให้เพื่อนๆ และอาจารย์ทุกท่าน นะครับ ได้ดูนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผม